สวัสดีครับ เรามา test ฟังก์ชันนะครับของ LuaScript เพื่อเป็นการศึกษาในการเขียนนะครับโปรแกรมซึ่งนอกเหนือจากการ Connect กับตัว Input Output จาก พี แอล ซี แล้วเรามาเขียนโค้ดตรงนี้เพิ่มนะครับ เราอยู่ในการเขียนเรียกว่า Edge Computing นะครับ โดยใช้ภาษา LuaScript เขียนผ่าน VBox นะครับบนแพลตฟอร์ม VNet จากแบรนด์ Wecon นะครับ เรามาทบทวนกันนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับ เราใช้คำสั่ง print นะเราก็มากด save นะครับ ทบทวนกันนะ print เพื่อจะให้สิ่งที่อยู่ในวงเล็บนี้แสดงออกมานะครับ เราก็ไปทำการ sync นะครับ กด enable on กด sync นะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวแล้วมา debug นะครับ เราจะดูผลลัพธ์ต้องเปิด on debug อีกทีหนึ่งปุ๊บนะครับ เราตั้งไว้ทุก ห้า วินาทีนะครับ ก็จะพิมพ์ข้อความนี้ออกมาในวงเล็บเมื่อกี้ครับ ด้วยคำสั่ง print นะทุก ห้า วินาทีก็จะมีคำสั่ง print ออกมาแบบนี้ โอเค เราเข้าใจคำสั่ง print แล้วกลับไปที่ box ใหม่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะไปเพิ่มนะครับข้อความฟังก์ชันใหม่นะครับ อันนี้เราลบข้อความนี้ออกไปเงื่อนไขใหม่เข้าไปนะครับ ในเงื่อนไขใหม่เราเว้นดูให้ดูห่างๆแบบนี้นะเราก็มีคำสั่งนะครับ อยู่ดีก็บอกเลยทื่อๆเลยว่า x เท่ากับห้า แล้วเรามีคำสั่ง do นะครับ มี do เปิดคู่กับ end ปิดให้ทำอะไรเขาบอกว่าในเนี้ย local x เนี่ยก็คือบอกว่าเป็นการสร้างตัวแปร x นะครับสำหรับ initialize with a value นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ สิบ ก็คือพูดง่ายเป็นตัวแปรที่สร้างขึ้นนะครับในโปรแกรมตัวแปรชื่อ x แล้วก็ initial ค่าให้มันมีค่าเท่ากับ สิบ จริงไหม เราก็เลยเอาผลลัพธ์มาแสดงโดยการคำสั่ง print x นะครับ ซึ่ง print x เนี่ยนะครับไอ้ขีดๆเนี่ยคือคาดหวังว่ามันจะได้ค่า สิบ นะ ผลลัพธ์แล้วแต่ต้องไปดูตอนที่เรา debug อีกทีหนึ่งและก็จบ end นั่นหมายถึงว่า do end ก็คือในเนี้ยทำการสร้างตัวแปรชื่อ x นะครับเป็น local ให้มีค่า initial เท่ากับ สิบ แล้วก็ print ออกมาดู แต่เมื่อกี้ก่อนที่จะจะเข้ามาในฟังก์ชัน do เนี่ยเราประกาศทื่อๆเลยว่า x เท่ากับห้าครับ อันนี้บอกว่าเป็น global variable x นะครับ is initial with the value of five นะครับ ก็คือบอกว่าเนี่ยเป็นตัวแปรชนิด global ตัวแปรใหญ่ภายนอกนะครับ แล้วก็ให้ค่าเริ่มต้นมันเท่ากับห้าครับงั้นถ้าเกิดเราทำนะครับแบ่งเว้นวรรคดีๆ เราจะได้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้อ่าโอเค จะเห็นว่า do กับ end จะจบกันแค่นี้ไปแล้ว แต่ x กับ print x เนี่ยมันเป็นตัวนอกนอกวงของ do นะ นั้นก็เลยมาตรวจสอบค่าอีกว่า ทั้งๆที่เราเพิ่งให้ค่า x เท่ากับ สิบ ไปสดๆร้อนๆเมื่อกี้ แต่เมื่อจบไปแล้วเนี่ยจบ end ไปแล้วเนี่ยเราลอง print x อีกครั้งหนึ่งว่า x ได้ค่าเท่าไหร่ ซึ่งเขาบอกว่าคาดว่าน่าจะได้ห้า อ่าโอเค กด save ปื๊ดนะครับ อ่าแล้วก็มาทำการ ลืมนะครับ สีส้มอยู่ก็กด sync เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแล้วกด debug กด on อีกทีหนึ่ง on debug เพราะนั้นทุกๆ ห้า วินาทีจะมีตัวเลขออกมานะครับ เลข สิบ แรกก็คืออยู่ใน do local นะครับ ห้า ก็คือเป็นตัว x global ครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันก็จะได้แบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆ ห้า วินาทีครับในตัวอย่างโปรแกรมนี้นะครับ เราก็ทำเพื่อที่จะให้ เข้าใจเรื่องของ ตัวแปรนะครับที่เป็น local กับเป็น global ซึ่งเราใช้บ่อยมาก ข้อดีก็คือตัว local นี่เราสร้างได้เยอะนะครับ เหมือนกับเป็นตัว memory นั่นเองนะครับ เรียกว่า memory tag ก็ได้แบบนี้ครับ ว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้หลาย ๆ ท่านมีกำลังใจมากขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ลองดูนะครับไม่ยากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ